นี่ก็จะแยกร่างแบบนี้แล้วนะครับนี่ ครับแยกร่างอีกแยกร่างอีกโอ้โหน่าจะแยกร่างแบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะครับ จะเอากี่ตัวเป็นล้านตัวก็ได้นะครับนี่ครับน่าจะใช้ได้แล้วนะครับกดเข้าไป ปื๊บตูมโอ้โหโจมตีแล้วนะครับโอ้โหวิวแก๊กเก็บหายเลยนะเจอ laser beam นี้เข้าไป อ๋อเวลาเราโจมตีปกตินะครับนี่ไง มันจะมีคล้ายๆแบบใบไม้งอกออกมานะครับนี่ไง โอ้โหโคตรเท่นะครับดูดิ โอ้มีใบไม้อะไรไม่รู้เป็นหนามๆนะครับออกมาจากพื้นเยอะเลยนะ โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Samsniperx ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Add-on Ben 10 V3 นั่นเองนะครับก็เดินทางมาถึงเวอร์ชัน3 แล้วนะครับต่อจาก Ben 10 3 มิตินะครับหรือ 3D นั่นเองมาถึงพัฒนามาถึงเวอร์ชัน3 กันแล้วนะครับว่าจะมีของอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูของที่เพิ่มเข้ามาและวิธีการใช้งาน add-on ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยเย้ let's go โอเคครับสำหรับ monster หรือตัวละครอะไรต่างๆในเรื่อง Ben 10ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนผมจะไม่รีวิวแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวรีวิวไม่ทันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถโหลดเอาไปลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของพระเอกในงานนี้กันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็น Omnitrix นั่นเอง ผมจะรีวิวแค่นี้พอนะครับหลักๆนะก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ของที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Helmet Suit นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นมุมมองนี้แล้วกัน เพื่อให้ดูง่ายโอเคครับวิธีการใส่ก็กดหน้าจอค้างไว้นะ ปึ๊บนี่ครับทุกคนโอ้โห สวมชุดอวกาศแล้วนะครับนี่ไงเป็นช่างประปาแล้วนะครับที่ ปู่แม็กอะไรพวกนั้นชอบใส่ปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมไม่ได้ดูนานอีกแล้วเลย ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาที่เพิ่งตกลงมาบนพื้นโลกกันดีกว่านะครับเป็นอันนี้นะ โอเคนี่ไงวางไปนี่ครับนาฬิกาวางบนพื้นนะวิธีการใช้ก็กด get Omnitrix นะครับ ปึ๊บนี่ครับโอ้โหนาฬิกาก็จะมาสวมที่ข้อมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ พร้อมชุดกับช่างประปาของเรานะครับวิธีการใช้งานก็แค่กดหน้าจอหนึ่งที่นะครับนี่ กดไปเรื่อยๆนะครับนี่เราก็จะมีตัวละครมากมายนะครับส่วนผมเนี่ยจะมารีวิวในส่วนที่ผมไม่เคยรีวิวนะครับตัวที่ผมไม่เคยรีวิวนั่นเองนะส่วนตัวที่ผมไม่เคยรีวิวก็จะเป็นแบบสีโทนเข้มๆแบบนี้นั่นเองนะครับเรามาเริ่มจากตัวแรกกันดีกว่านะครับแปลงร่าง ปื๊บ ยังเรียบร้อยนะครับนี่งอเรียบร้อยนะครับแปลงร่างเรียบร้อยกลายเป็นตัวอะไรสักอย่างแยกร่างนั่นเองนะครับผมลืมไปแล้วอะไรดิดโดดิดโดป่ะ หรือดิวโดทุย เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ สำหรับตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ฮะมันชื่อดิดโดอะไรสักอย่างป่ะนี่ครับ เฮ้อ๋อนี่ครับนี่เวลาโจมตีครับ โคตรสมจริงอ่ะดูดีครับท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเท่แล้วก็โคตรตีครับนี่โจมตีแบบ 3D เลยนะครับ ผมว่าเป็น add-on ที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับ Ben 10นะครับผมก็เคยพูดไปแล้วแหละนะ นี่ครับวิธีแยกร่างก็กดนั่งนะครับนี่ครับ นี่ก็จะแยกร่างแบบนี้แล้วนะครับนี่ ครับแยกร่างอีกแยกร่างอีกโอ้โหน่าจะแยกร่างแบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะครับ จะเอากี่ตัวเป็นล้านตัวก็ได้นะครับถ้าทุกคนมันแยกร่างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแยกร่างเลยมันทำอะไรได้นี่ครับโอ้โหประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าทุกคนเอาไปเล่นในเกมก็จะมีเสียงด้วยนะครับส่วนตัวนี้อาจจะไม่มีเสียงเพราะว่า แอปผมมันมีเป็นปัญหาอะไรไม่รู้นะขนาด skin ยังไม่โหลดเลยนะครับ ตัวเกมไม่รู้เป็นไรชอบ lag เหลือเกิน นี่ครับโจมตีก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาก็มีวันหมดด้วยนะครับนี่ไงตรงขึ้นหน้าจอนะครับ Omnitrix Battery นะครับก็ถือว่า ลดช้ากว่าเวอร์ชันที่แล้วนะเวอร์ชันที่แล้วนี่ลดโคตรเร็ว แต่เวอร์ชันนี้ถือว่าลดช้าใช้ได้โอเควิธีการเร่งให้เวลาหมดเร็วๆนะครับก็พิมพ์คำสั่งไปได้เลยนะก็ slash function นะครับทำตามผมได้เลย slash function แล้วก็ตามด้วย untransform นะครับ untr untransform นะครับให้ดูสำเนียง นี่ครับนี่มันก็จะหมดเวลาแล้วนะครับแล้วเราก็รอเวลามันชาร์จไปนะครับก็ไม่นานนะ30 วิก็ได้แล้วนะครับนี่ โอเคตอนนี้ชาร์จใกล้เต็มแล้ว พอเต็มจะเป็นยังไง ปึ๊บนี่ไงก็สามารถใช้ได้อีกรอบนะครับก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็กดไปเหมือนเดิมนะครับยังไงจะเอาตัวอะไรอะ Diamond Head อะไรก็มีนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วไงผมจะมารีวิวในส่วนตัวที่ผมไม่เคยรีวิวแล้วกันนะครับเป็นตัวนี้นะครับไอกายป่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่แหละนะครับวิธีการแปลงร่างก็กดหน้าจอค้างไว้นะครับ ปึ๊บนี่ครับโอ้โหเราก็จะแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเจ้าตัวแบบ ตัวหลายตาตัวนี้ไอกายตัวมีตานี่โอ้โหโจมตีหมูทีเดียวแตก ก็ปกติป่ะเดี๋ยวเรามาหาตัวที่แบบโหดๆสู้กันดีกว่านะครับมีตัวอะไรที่แบบโหดๆบ้าง เอาเควิน11ไหมเอาเกวนมาตบเล่นดีกว่า เดี๋ยวผมขอปรับเอาเป็นเอาชีวิตรอดดีกว่านะครับเพื่อความแบบสู้มันๆไงจะได้สู้แบบมันๆหน่อยนะครับนี่ครับโหเลือดผมก็โคตรเยอะเลยนะ เฮ้ยวิวแก๊ปมึงโจมตีแรงจังวะ เฮ้ย มึงแรงเกิน แรงไปแรงไป เอาเป็นครีเอทีฟดีกว่านะครับขี้เกียจตายนะครับ สู้ไม่ไหวนะครับ ขอเป็นเอาแบบเอา ครีเอทีฟดีกว่านะขอแปลงร่างอีกที่ปึ๊บนี่ครับก็จะเป็นไอกายนะ ผมไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรได้มันจะใช้ skill ได้ใช่ปะ laser beam อะไรสักอย่างแต่เราต้องใช้ฟังก์ชันนะครับนี่ไงมันบอกอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะ slash function แล้วก็ตามด้วย energy beam นะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะ function energy โอเค beam มีแบบ smaller กับ bigger นะครับก็ใหญ่หรือเล็กอย่างผมนี่ก็ใหญ่ๆไปเลยแล้วกันของผมก็ใหญ่อยู่แล้วความจำสั้นแต่อันนั้นยาวนะครับนี่ใหญ่ด้วยนี่กดเข้าไป นี่ครับน่าจะใช้ได้แล้วนะครับกดเข้าไป ปึ๊บตูมโอ้โหโจมตีแล้วนะครับโอ้โหวิวแก๊กเก็บหายเลยนะเจอ laser beam นี้เข้าไปโอ้โหโคตรแรงนะครับ โอ้ธรรมดาที่ไหนอ่ะสำหรับไอกาย เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมมาลองโจมตีวิวแก๊กดูนะครับกดไป อ๋อโอ้มโอ้โหปล่อย laser beam โคตรอลังการนะครับดู โอ้โหโจมตีวิแก๊กทีเดียวตายอ่ะ เควินเนอะ เจอไอกายไปตูมโอ้โห เลเซอร์แม่งอย่างแรงนะครับเควินกลับกลายเป็นร่างคนเลย <laughs> โอ้โหถือว่าแรงใช้ได้นะสำหรับไอกายนะครับผมโอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็น YY นั่นเองนะครับลองแปลงร่างกันเลยดีกว่า ปึ๊บตูมโอ้โห เฮ้ยดีไซน์ดีนะเนี่ยโอ้โหดีอยู่แล้วแหละ โอ้ดูครับนี่อ๋อทีเดียวแตกนะครับไม่รู้ว่า YY ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรหรือเปล่าYY ต้องใช้คำสั่งป่ะอ๋อต้องใช้คำสั่งด้วยนะครับก็มีหลาย skill เลยนะ ท่านผู้ชมก็สามารถลองเอาไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill สักอัน2อันละกันนะครับนี่ครับ YY โฉมหน้าของเขา เฮ้โอ้โหโคตรเท่นะครับโคตรดีอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงดูดิครับ โอ้โห ดูการเดินครับนี่เฮ้ อ๋อก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ทำไมมันโยกแบบนั้นวะเนี่ย โยกแบบโยโยเอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้โหโคตรมัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill กันดีกว่านะครับ เอาเป็นมุมมองนี้ แล้วก็อัญเชิญ เควินมาเยอะๆ สัก 2-3 ตัวเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมมาลองใช้ skill ดูนะครับเริ่มจากอันแรกก็จะเป็น WV tab แล้วก็ WV sit นะครับโอเค แล้วฟังก์ชัน WV แล้วก็ slash แบบนี้ครับเอาเป็น sit ก่อนแล้วกันนะ sit นี่กดเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวมาลองใช้ skill ดูครับว่ามันทำไงได้ ปึ๊บ หืม อ๋อปล่อยระเบิดนะครับเฮ้ย ไปปล่อยระเบิดได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย ปล่อยไปปิ้ว ตูมโอ้โห คล้ายๆลูกอะไรสักอย่าง ใช้ได้แฮะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ skill อีกอันดีกว่านะครับ ผมจะรีวิวแค่2อันแล้วกันนะ นอกเหนือจากนั้นก็ลองไปใช้ดูนะครับเรามาลองใช้ tab ทำอะไรได้ ปึ๊บ เสกใบไม้มาได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็ไหนๆละผมใช้ทุก skill เลยดีกว่านะครับก่อนที่เวลาจะหมดนะครับผมต้องรีบเลยนะ WB อ้าวเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรคืออะไรท่านผู้ชม ปึ๊บ มีคล้ายแบบใบไม้อะไรไม่รู้งอกมาด้วยนะครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โห อ๋อเวลาเราโจมตีปกตินะครับนี่ไง มันจะมีคล้ายๆแบบใบไม้งอกออกมานะครับนี่ไง โอ้โหโคตรเท่นะครับดูดิ โอ้มีใบไม้อะไรไม่รู้เป็นหนามๆนะครับออกมาจากพื้นเยอะเลยนะ นี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับเฮ้ก็ถือว่าแรง แรงอยู่มั้งนี่ครับสามารถล็อกศัตรูได้นะครับนี่ เป็นไงนี่โคตรดีนี่ไงนี่ไง เวลาจะหมดแล้วผมขอรีวิวแค่นี้นะครับสำหรับตัว YY นะครับโอเคครับตัวต่อไปนั่นก็คือ เบนมัมมี่นะครับ หรือว่าตัวมัมมี่ของเรานะครับนี่ดูวิธีการโจมตีพบป๊อปนี่มีทุบด้วย1ชกมือขวาชกนี่แล้วก็ชก2มือนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันดีกว่านะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะนี่ครับอ๋อนี่ตัวมัมมี่ของเรา ก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการนะครับเนี่ย แบบตัวโยงๆด้วยนะครับนี่เวลาดูเวลาการเดิน โอ้โห แม่งโคตรแฮนะครับ ทำไมมันเดินแบบนั้นวะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill ดูดีกว่าโอเคเราไปลอง skill นี้ว่าทำอะไรได้โจมตีใส่เจ้าหมาโง่ คืออะไรอ่ะไม่มี skill อ่ะ อ้าว อ๋อ โจมตีพื้นดินนี่ป่ะ ก็ไม่ใช่แฮะเมื่อกี้ทำไมดินมันขุด อ๋อไม่รู้แฮะ ผมไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรได้แฮะ มันใช่ skill ว่าที่ผมกดเมื่อกี้ ใครที่รู้ก็สามารถบอกผมใต้คอมเมนต์ได้นะครับเหมือนตัวนี้จะไม่มี skill นะครับผมนะโอเคก็ผ่านไปนะสำหรับตัวมัมมี่ของเรานะครับโอเคครับก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะสำหรับตัวที่เพิ่มเข้ามาใน add-on เวอร์ชันนี้นะครับก็คือตัว werewolf นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองแปลงร่างดูนะ ปึ๊บนี่ฮะก็จะเป็นตัว werewolf ของเรานะครับนี่โหแบบ กระโจนใส่เลยนะครับนี่โอ้โหบินได้ด้วยนะทุย <laughs> นี่ครับดูท่าทำท่าเหมือนบินนะ นี่ครับจู่โจมนี่โจมตีใส่เควิน เฮ้ยทำไมโจมตีไม่ได้มุมมองนี้ใช้ยากไง ขอเปลี่ยนมุมมองสักครู่นะครับผมนะ โอเคเป็นมุมมองนี้ ก็น่าจะโจมตีได้แล้วนะครับอ้าวเควินมึง bug เหรอ น่าจะ bug นะครับสำหรับเควินอันนี้โจมตีได้ นี่ไงนี่ไงโจมตีไปหมัดซ้ายหมัดขวาเอาไปแล้วนี่ชกชกเข้าไป มี skill ป่ะอ๋อมี skill นะครับ Sonic Howl โจมตีด้วยคลื่นเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะ slash function enable สิ กดผิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วย enable Sonic โฮ ฮ่อ เป็น ABC เลยนะครับฮ่อ ยังไงก็สามารถน่าจะใช้ได้แล้วแหละ โจมตี นี่ไงโอ้โหดูครับ โอ้โหไปวุบปล่อยขึ้นเสียงนะครับนี่โคตรเท่ เฮ้ยทำมาโคตรดีนะครับดู Sonic Howl โอ้โหดู โอ้โหเควินถึงกับตายเลยนะครับโอ้โหโคตรแรง เฮ้ยทำมาโคตรดีนะครับ โอ้โหดู Sonic Howl เดี๋ยวลองใช้ skill ในมุมมองนี้ดูนะครับ โจมตีใส่เควิน Sonic Howl โอ้โหดูครับ ยอดตูม แต่ว่ายิ่งใช้ skill ก็เวลาหมดเวลายิ่งหมดเร็วนะครับเวลาเราใช้ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on 3D เวอร์ชัน3นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมจะขอขอบคุณมากนะครับเป้าหมายของเราก็คือ 10,000 sub นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับเย้ Let's go man.